วัสดีครับผม มื้อนี้คูโบต้าศรีเมืองยนต์ สาขาตระการพืชผลนะครับผม อ่า ได้มาออกบูธอยู่ที่วัดพาราณสี บ้านนาพินครับ มาบริการหลังการขายนะครับผม บรรยากาศในงานก็จะมีรถเข้ามาซ่อมนะครับ ยี่สิบกว่าคัน ยี่สิบแปดคันนะครับ ยี่สิบแปดคัน แล้วก็ตอนนี้กำลังเบี่ยงเข้าลูกค้านะครับ เบี่ยงเข้าลูกค้า
อันนั้นบ่มีเลย
นะครับ
อันนั้นซ้อมบ่ได้ซื้อสั่งเลย
เออ สั่งสั่งสั่งเดี๋ยวเขามาสอบให้อยู่เพื่อนบรรยากาศเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานครับ อันนี้คูโบต้ารุ่นใหม่ของเราครับ ห้าสิบสองแรงครับผม มื้อนี้เอามาให้ทดลองขับครับ ส่วนมากจะเป็นรถรุ่น L ครับผม แอล สามหก แอล สี่ศูนย์ แอล สี่เจ็ด แอล ห้าศูนย์ เป็นบรรยากาศในงานครับ ที่นี่คือบรรณพินครับผม เป็นการบริการหลังการขาย เซอร์วิสเดย์ครับ ซื้ออะไรใส่ให้ฟรี เบิ่งบรรยากาศในงานครับ ลงทะเบียนอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด คันนะ ตัวนี้คิวที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เอายัง มาตัดซื้อครับ เขาครับผม เปลี่ยนใบลอตเตอรี่ห่วย รถรุ่นใหม่ตัวนี้ สี่ศูนย์สองแปด นิสัย
นี่น่ะทางติ๊กน้ำ
โอ้โห
เอาอยู่
บ่เสียงบ่ทันมาอยู่
เอาอยู่เบรกดิล่ะ
คือบ่
โอ้ยหยาดยังไงนี่
เอาผ่านก่อนผ่านก่อน เดี๋ยวโง่มา
กินกับเอาอยู่อยู่กินเหล้าอยู่นี่บ่เรา
เพราะเพิ่น
โอ้ยหยาดเมียมันยัง
ท่าใส่
มันยังไง
เพิ่นนี่บ่กินท่าใส่ดังเอา
แต่อาจารย์นี้ป่ะอ๋อเมียมันเนาะ
ใส่อาจารย์อาจารย์ศูนย์บ่
มีผู้เทื่อนรถอยู่บ่มัน
มีบ่บ่มีหรอ
อันว่าเพิ่นนี่สองเทื่อนแล้ว
คันไหนสามหกบ่บ่เราแฮงยานเมียเราสิเทิร์นอยู่เด้อแต่ว่าเราย้านที่
อันเขียวที่เขียวเพิ่นเอาอยู่สิบหก
หมอ
แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นไปซื้อทองให้กว่า
เออ <laughs> แล้วเขาเสีย
โอ้ยยังเลย
ให้คนมาสามบ่เอาเดี๋ยวกองเดียว
ฮะ โอ้ตายตายตาย
โอ้ยคันมาโพดวะ โอ้ยยังวะนี่
ของแท้
มีแต่เครื่องปั่น
ปัน
ปั่นเป็นปั่น
ว่าว่าไม่เจอน้ำครับ
โอ้ยน้ำมะเจ้าก็มีวะ
นี่ นี่หอดเสือในมาจาก
เสือในก็มีสวิงก็มีสวิง โอ้ นี่ว่าสวิงเลย อ้าโถ ปั่นเป็นปั่น
แก้วว่าก็เพิ่งมือ
สายไฟสายไฟก็มี ของแท้ดีๆมาคัน เป็นบรรยากาศครับอันนี้ลอตเตอรี่ครับผม เปลี่ยนใบ เปลี่ยนใบลอตเตอรี่ มีน้ำอ้อยพร้อม น้ำอ้อย ไว้ดื่มเวลากระหาย โอ้โห สกัด ไฟสูงหลดตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะมาให้เงินส่วนต่างเนาะ โอ้ยแบบนา ก็สิบอออกจักเทียเนาะที่ปั่นโฮมกันเนาะ
มีแต่เทือแล้ววะ
ทาง หากมูกับขั้นนี่แล้ววะ อาการแต่ละครับ
โอ้ถ่ายสะดวกละ
บ่กินก็เอามาไว้เนี่ย
เนี่ยมาเด้อ
บ่
ง่าย
มันสิบ่เบิด เอาลูกนุก ลูกนุกอีหยังวะ นกเขาบ่นี่ ลูกนกลูกนกอีหยัง
ชื่นชื่นไม่ได้ตัวนี้
นกเขา ลูกนกเขาตัวนี้
มีหวานหลาย
นกเขายังคือปากไงเนี่ย
เสือดิเที่ยวตรงน้อยมาถ่าย
สุริยนต์
เรา
ไม่ใช่
หัวใจได้อยู่
เออให้มันใหญ่ไว้โหลด
โอ้ยเทื่อนเอาแปดแปด
จัดไป
นี่ไหวกันนะ
ใช้ขวดใหญ่
นี่
ขวดอีนี่บ่บ่
เอาละบ่
ผมนี่คือเป็นแต่อยู่แต่คือเย็นดี
ทั้งผานทั้งรถจักจักล้านกว่าล้านเอ็ดบ่เงินเงินเงินดาว
ตัวไหน
แปดแปด เขาอยู่กับบ้านนี่เลยครับ
บ่แม่นล้านเอ็ดแล้วเนาะ
แค่สองล้านนะเนาะ
อืม เอาให้มันใหญ่กว่าเขาโลด ให้เขา
หางานให้สิ
ให้เขาซา อ้าวรถสร้างหนูคือได้ไปอัน งานกลุ่มคือเจ้าไป แล้วไปตกอยู่อำนาจนี่ หกสองเรา กลุ่มกลุ่มหลวงกลุ่มหลวงอิหยังนี่แล้ววะ
เดี๋ยวขึ้นไอพีไปใช้ตะกี้นะ
เดี๋ยวที่เข้าไปนะ
อยู่อำนาจบ่
เออ
ไอ้
บ่
พวกไอ้นางเราอยู่หั่น
มันต้องหมูนี่ก็ไป
แล้วน้ำมูก็ไปห้าเจ็ดน่ะบ่ อืม
ทีมงานไปแวะกินของ
พวก ไอ้นางเราเราอยู่
ผู้ใดของสติกเกอร์เมื่อ
อำนาจ
บรรยากาศ โอ้รู้มีแต่รถเก่าหลายเว้ยไปแต่เทิร์นเฮียงว่ะ แต่คันของเจ้า ฮะ คันนี้สมบ่ เอ้าคือจะเน็ตพี่
โอ้นะซื้อแต่พร้อมกับบ้านนั่น
เป็นได ซีนหัวละเลือกล่ามบ่ บูดนำบ่
เขากำลังเบิ่ง
พูดพูดคุณว่ามี
เออเปลี่ยนบูดนะ ตัวสำคัญเด้อบูด คันคิดอันคันเจลบีเป็ดแล้ว บูดแล้ว ดีแล้วเฮ็ดไว้นั่นใครก็ให้มันหลุด ข้าหน้า
เขากำลังเบิ่งให้ ตัวใดมันบ่ดีเปลี่ยนออก เดี๋ยวสิไปขายเขามาให้
อย่าเปลี่ยนเอาคากหลายเอาไว้รับจอบนี่ กินอีหยังล่ะ
โอ้
ไปเอาไม้มันเบิดล่ะ
อืมอ๋อ แน่นท้อง
เฮ็ดเนี่ยตาเนี่ยบ่กินดิบเลยนี่
หืม
อืม
สิขอยาสูบบ่
จะสูบบ่ยายายามันผีจะไปสูบ มึงกินแมวเขากินไหมเฮ้ยมึงไปเอาหรอวะ
มาเอาเขามา มาเอาเขา
เขาแตกก้อนหมูแล้ว เอา
ห้าเจ็ด
ใส่เสื้อไปเด้อไปเอาเขาน่ะ
เปลี่ยนสุดใหญ่ มาเอาน้ำผมเดี๋ยวมา มาเอาเขาไปกินแล้ว
ใส่เสื้อนี่
มา โอ้ยังหลายคิวครับเร็วป่ะเนาะมื้อนี้เนาะ มามา ครับ เอาให้อยู่ครับ ครับครับ ครับอาจารย์
เอาแบบเสื้อมา
ฮะ
เอาเสื้อมาแบบเสื้อมา
แบบเสื้อ
แบบเสื้อเจ้าสีเอาหั่นนะที่เขาที่ขายอันนั้นนั่นเธอเรื่องไม่ติด
อ๋อจ้าจ้าจ้าเดี๋ยว
ถ้าขายที่ได้ก็เอาไปเลยอีกตัวหนึ่ง
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวขายให้จ้า
เดี๋ยวผมเข้าไปหาหาหาลูกค้าก่อนวันที่
ข้าวผัดข้าวผัด
อันนี้ข้าวผัด
ครับ หืมสร้างเรื่องบ่
เปลี่ยนเองด้วยอาจารย์
อาจารย์แบบเสื้อเบิ่งอยู่ไสล่ะนี่
แบบเสื้อดูในที่ระลึกคูโบต้า
อ๋อมีมีให้เบิ่ง
ไปเลือกได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวขายให้อีกก่อน
อ่าได้เลย
มีบ่ละห้าสิบเอที โอ้ เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลายหลายมือนี่ เยอะเลยครับ